จันแจ่มไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน เล่านาทีที่เคลิฟนักชกที่ไม่ผ่านการตรวจเพศ เอาชนะไทยได้ เขามาพูดอะไร ล่าสุดเคลิฟตัดสินใจแล้ว หลังโดนกล่าวหาเป็นผู้ชาย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบีจันแจ่มสุวรรณเพ็งเหรียญทองแดงโอลิมปิก 2024 มวยหญิงรุ่น 66 กิโลกรัม ที่ล่าสุดนะคะ เธอได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว โดยเจ้าตัวเองได้เล่าคืนวันก่อนแข่งกับอิมานเคลิฟ ที่คว้าเหรียญทองไป และก่อนหน้านั้นก็เป็นประเด็นในเรื่องของการไม่ผ่านการตรวจเพศ เนื่องจากว่ามีโครโมโซม XY ว่าเธอเองนั้นนะคะ นอนไม่ค่อยหลับ ก่อนหน้าเราก็เห็นแฟนคลับจากแอลจีเรียมาคอมเมนต์ พอดีดูตอนช่วงที่โค้ชให้พักผ่อน แต่ไม่ได้สะท้านหรือกลัว ไม่มีคำว่ากลัว เพราะเราก็จะมาเอาเหรียญเหมือนกัน แต่หนูกดดัน มีคนดูเยอะ ปกติหนูไม่ค่อยมีคนรู้จัก พอคนมาเชียร์มันเลยทั้งกำลังใจแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนคู่หยุดโลก เลยหลับได้นิดเดียว ตื่นตัวง่าย พอหลังจบเกมกับเคลิฟนะคะ เราก็ขอบคุณกันบนเวที หนูไปขอบคุณโค้ชเขาจับมือแล้วก็ลงไป พอต่อยเสร็จเขาก็เดินมาหามาขอบคุณ ชมว่าหนูกล้ามใหญ่ หนูเลยบอกว่าแข็งแรงเหมือนกันนะ ลงมาบนเวทีเขาก็น่ารัก จิตใจเขาก็เหมือนเป็นผู้หญิง สำหรับเราเขามีมุมเป็นผู้หญิงแต่แข็งแรง ถ้าคนอื่นเราคงผลักดันปิวไป แต่เขาแข็งแรงและใหญ่กว่า พยายามสู้แล้ว แต่ถ้าจะยิ่งต้านก็ยิ่งหมดแรงตัวเอง สำหรับเรื่องราวดังกล่าวนะคะ ทางด้านจันแจ่มเองก็ยืนยันนะคะว่าเคลิฟเนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะ โดยเธอเองก็บอกว่าเคลิฟเนี่ยน่ารัก จิตใจเขาก็เป็นเหมือนผู้หญิง อีกทั้งก็ยังมาให้กำลังใจจันแจ่มด้วยหลังจากที่ชกเสร็จนะคะ โดยนี่ก็เป็นการเปิดใจครั้งแรกที่ทางด้านจันแจ่มออกมาพูดถึง บรรยากาศหลังจากที่ชกเสร็จที่เคลิฟเองเขาได้มาพูดให้กำลังใจจันแจ่มค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง มุมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น้ำใจนักกีฬานะคะ ที่ได้มาให้กำลังใจหลังจากที่แข่งเสร็จ และจากประเด็นดังกล่าวนะคะ หลังจากที่อิมานเคลิฟนักชกแอลจีเรียคว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2024 ในการแข่งขันมวยสากลหญิงรุ่น 66 กิโลกรัม ท่ามกลางประเด็นฮอร์โมนหญิงที่ผิดปกติไปจากผู้หญิงทั่วไป แต่ IOC ให้เข้าแข่งขันเพราะยึดเพศสภาพตามพาสปอร์ตที่ระบุว่าเป็นเพศหญิง ล่าสุดจากการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากว่าเป็นผู้ชาย ไม่ควรมาแข่งขันกีฬามวยสากลหญิงในโอลิมปิก เพราะมองว่าไม่เป็นธรรม นาบินบูดีทนายความส่วนตัวของเคลิฟค่ะ ตัดสินใจนะคะ ยื่นคำร้องต่ออัยการในกรุงปารีสหลังจากโดนคุกคามทางโลกโซเชียลในวงกว้าง ซึ่งทนายนะคะก็ได้กล่าวว่านักมวยอิมานเคลิฟนั้นตัดสินใจที่จะเริ่มต้นการต่อสู้ครั้งใหม่ การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมศักดิ์ศรีและเกียรติยศของเธอ ส่วนเคลิฟก็ได้กล่าวว่าทุกสิ่งที่พูดถึงฉันบนโซเชียลมันผิดศีลธรรม ฉันต้องการเปลี่ยนความคิดของผู้คนทั่วโลก ทั้งนี้นะคะมีคนดังออกมาวิจารณ์เรื่องการชกของเคลิฟในโอลิมปิก 2024 หลายรายค่ะ เช่น J.K. Rowling นะคะ นักเขียนนวนิยายชื่อดัง และโดนัลด์ทรัมป์ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับการตัดสินใจของเธอในครั้งนี้ เธอก็คงไม่ปล่อยไว้ค่ะ ก็คือยื่นฟ้องคนที่ไปกล่าวหาในเรื่องของเพศสภาพเธอ ซึ่งก็ต้องรอติดตามบทสรุปต่อไปนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วค่ะจะเป็นอย่างไร แต่ว่าหลายๆคนนะคะก็ออกมายืนยันนะคะ ว่าทางด้านเคลิฟเนี่ย เมื่อก่อนก็ผ่านการพ่ายแพ้มานักต่อนัก ตัวเธอเองเมื่อก่อนก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนี้ แต่ปัจจุบันเธอก็พัฒนาตัวเอง จนกลายเป็นได้เหรียญทองโอลิมปิก 2024 ในปีนี้นั่นเองค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ